สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมกุหลาบพันธุ์บิชอปคาสเซิลกันนะคะ กุหลาบพันธุ์นี้เป็นกุหลาบทรงพุ่ม กึ่งเลื้อยนะคะ จะตัดให้เป็นทรงพุ่มก็ได้ หรือถ้าปล่อยให้เลื้อยก็ได้นะคะ บิชอปนะคะก็ การออกดอกนะคะก็จะออกดอกเป็นช่อหรืออาจจะออกดอกเดี่ยวๆก็ได้นะคะ กลีบดอกเป็นสีชมพูชมพูแบบ ชมพูนมชมพูชมพูละมุนเลยนะคะ อันนี้เป็นออกดอกเดี่ยวๆนะคะ กิ่งนี้ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์จึงออกเดี่ยวๆ ส่วนกิ่งกระโดงนี้นะคะเพื่อนๆ กิ่งกระโดงนี้สมบูรณ์มาก จึง ออกดอกเป็นช่อนะคะ ช่อนี้เนี่ยประมาณ 9 ดอกเลยนะคะ ไม่ได้ตัดดอกเลย นะคะ ก็จะปล่อยให้บานทั้งหมด เดี๋ยวพอ บานอีก 3-4 ดอกพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ จุดเด่นของบิชอปนะคะก็คือ ออกดอกเป็นช่อแล้วก็ กลิ่นหอม หอมแรง หอมสตรองมากๆเลยนะคะ เนี่ยกลิ่นหอมมาก แล้วก็ ประโยชน์ของบิชอปนะคะ ก็คือเขาก็จะเอาไป ทำเป็นชากุหลาบหรือจะเป็นน้ำหอมก็ได้นะคะ เพราะว่ากลิ่น หอมดีหอมแรงหอมสตรองมากๆนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ที่ให้ดูโคนต้นก็คือคุณตาใส่เป็นปุ๋ยเคมีนะคะ รอบนี้ใส่เป็นปุ๋ยเม็ดนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะเยอะหน่อยนะคะ ฝนตกเยอะหน่อยก็เลยถ้าใส่ปุ๋ยน้ำหมักมันก็จะละลายไปกับน้ำ ละลายไปกับ ฝนหมดนะคะ ก็เลย เปลี่ยนเป็นใส่ปุ๋ยแบบเคมีชั่วคราวนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูบิชอปนะคะ นานๆนานๆเขาจะบาน ให้ชื่นชมแบบนี้สักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพอดอกตูมบานหมดเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย